สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้มีงานบุญค่ะพี่น้องตักบาตรเฮียนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ซอยงานเพิ่นค่ะพี่น้อง ทอดหมูเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ว้ายน่ากินบ่ค่ะพี่น้อง แซ่บๆ คนพาบ่กิน
ผู้ฟังเอ๋ย อัศจรรย์ตรงไฟแสงบ่สมเจหมายคันบ่สมขาดหัวแห้งกับกระดาษเอแต่หางดวงบ่
สุปแป้งทอดเนาะค่ะพี่น้อง
วัดเป็น
ว้าแม่ครัวคนสวย
ทุกข์ยากเพราะว่าสมใจ
แม่ครัวคนสวย
หลายคนเจ้า
ไปแล้ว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 
ทางหน้าบ้านบ่
เออนี่ยาไปทางนี่
สวยสวย
เขาหลงแล้วนี่
นะพอแล้วล่ะพอแล้วพอแล้ว โอ้เป็นตาแซ่บแท้
ว่าเพียงเดียว
ตักข้าวตักข้าว
เออแมนอยู่มาไปใส่ไป
ไม่ใส่
พี่น้องที่เขาให้มากขอ อยู่ดีเป็นไงเด้อ
ยังดีครับเจ้าบ่ายก็เห็นพา มันมากกว่า
เออบ่เป็นหยังเอามาลูก
เฮ้ยไม่ใช่ขาดไหม
เอาใส่ไป
ไปแล้ว
ท้องแกงบดค่ะพี่น้อง เขาเป็นแซ่บบ่จ้า เขาแซ่บๆค่ะพี่น้อง คุณแม่ครัวคนสวย <laughs> อันนี้ลาบหมูค่ะ อันนี้ลาบหมู
อันนี้ผัดผักค่ะ
อันนี้ผัดผักรวม แซ่บๆทำบุญน้ำกันค่ะพี่น้อง ตักบาตรเฮียนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาแม่ครัวคนสวย นั่นยังสักครู่ เขาเพียบเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้พักกินกะลาบเนาะค่ะเนาะ อันนี้ ทองนี่ข้าวต้มนี่เด้ข้าวต้ม เอาบุญน้ำกันค่ะพี่น้อง หาผ้าผ่ากันค่ะจัดผ้าขาวผ่า จัดผ้าขาวผ่าค่ะพี่น้อง โอ้สวยใหญ่
สวยใหญ่ใส่
สวยหน่อยใส่หมด
สวยหน่อยใส่หวาน
เขาหน่อย
เที่ยนี่ก็ยังซื้อเขาก็ได้
ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
แกงจืดเอาใส่อันไหนไปน้ำข้นก็ได้
อัน3 โมงเช้าเมนู
น้ำเขา
เอาใส่จานตั้งหากเดี๋ยวหาผัด แม่ครัวคนสวยค่ะ
<laughs>
กล้วยกล้วย
เย้าว่าความมาบ้องมันความที่ไหน
ซอยงานบุญค่ะพี่น้องตักบาตรนำกันค่ะ
อิสระเนนะสห ปัญจ
เหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้อง
แก้วน้ำเกลือ
ข้าวเหนียวนุ่ม
เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เรื่องของหวานบ่
ทินนา ทา ยมังคลัง
แซ่บบ่แซ่บบ่
มันหลายผล
ฮะ กินเลยกินเลยเชิญแซ่บเชิญแซ่บ เนาะ ป่วย กินข้าวนำกันนะพี่น้อง
แซ่บคักแซ่บดีมาเอาบุญขึ้นมานี่
อ่ะแซ่บคักแซ่บดี
แซ่บแซ่บ ก็จะได้บุญอยู่กับเขาก็แซ่บ มาเด้อกินข้าวเด้อ